คำเตือนครับ คลิปนี้เต็มไปด้วยเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเพราะว่ามันอร่อยมาก แล้วตอนอัดก็ไม่ได้ฟัง มาได้ยินอีกทีก็ตอนตัดแล้ว ขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับ ตัวปากแทนทุกคนด้วย สวัสดีครับทุกคน ไทเกอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AMNOTLION YouTube มันต้องบิวประมาณนี้ใช่ไหม อาจจะต้องกว่านี้ สืบเนื่องมาจากสัมภาษณ์ของรายการพี่วูดดี้นะครับ ที่พี่วูดดี้ได้สัมภาษณ์กับ ลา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 ลิซ่ามโนบาลว่าถ้าได้กลับมาประเทศไทยจะไปทำอะไร นอกเหนือจากการไปไหว้คุณตาแล้วเนี่ยลิซ่าบอกว่าอยากไปกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์
มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ
น้ำจิ้มของลิซ่าต้องเป็นน้ำพริกเผาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ How do you know that? Oh my god.
หลังจากที่เราได้ฟังเราก็รู้สึกว่า ใจเราอะ มันอร่อยไปแล้ว 100% มันต้องอร่อยแน่ๆอะไรเงี้ยเราก็เลย หาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ได้กินลูกชิ้นยืนกินแบบลิซ่าแบบที่มีน้ำพริกเผาอะทุกคนนั่นแหละเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเดินทางไปบุรีรัมย์เพื่อไปกินลูกชิ้นแบบเดียวกับลิซ่าได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยสั่งมาจากร้านที่หลายๆคนบอกว่าคิดว่าน่าจะใช่น่าจะเป็นร้านนี้แหละก็คือร้านเจ๊พงนะครับจริงๆร้านลูกชิ้นยืนกินเนี่ยมันมีหลายร้านมากก็คือมันก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นร้านไหนแต่ว่าเขาว่ากันว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็มีน้ำจิ้มพริกเผาแบบที่ลิซ่าชอบ
มันเด็ดตรงที่น้ำจิ้มบุรีรัมย์เจ้านั้นคือแบบมันเด็ด
ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้จะมาทำลูกชิ้นยืนกินด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเพราะว่าเราทำกับข้าวไม่เป็นเราก็ใช้หม้อทอดเพราะหม้อทอดเนี่ยมันช่วยชีวิตเราได้ดีที่สุดมันทำง่ายๆไม่ยากเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วการคลิปนี้ไม่ใช่คลิปว่าเราแบบว่า
มากๆ
reaction การกินลูกชิ้นยืนกินครั้งแรกนะครับทุกคนเราเคยกินมาแล้ววันก่อนเราทำกินอร่อยอร่อยมากสั่งมาจากร้านเจ๊พงอันนี้เราสั่งมา3แพ็คเรากินไปแล้วแพ็คหนึ่งก็เหลืออยู่2แพ็คถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกว่าอยากไปสั่งกินบ้างก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับก็ add ไลน์ไปได้เลยเบอร์เดียวกันกับไลน์ ไลน์เดียวกันกับเบอร์ ใช่ ทุกคนน่าจะเข้าใจคลิปนี้ก็อาจจะมีความอึมครึมนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าข้างนอกฝนตกหนักมากๆวันนี้เราเอาหลอกออกมาละลายแล้วเป็นไส้กรอกแดงแล้วก็เป็นลูกชิ้น ขออนุญาตถ่ายแค่นี้เนาะเพราะว่า <laughs> ครัวรกมากน้ำจิ้มเขาก็จะใส่ขวดมาแบบนี้เลยทุกคนนี่ แล้วก็มาวางไว้แป๊บหนึ่ง มืดจังเนี่ยทุกคนเขาจะให้แพ็คมาอย่างนี้เอาให้ดูไปแล้วนี่ อันนี้เอาเราออกมาละลายไว้แล้วเดี๋ยวเราทำการหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราที่แล้วที่เรากินมันแบบมันเป็นชิ้นยาวๆเดี๋ยววันนี้มันจะตัดให้เป็นเล็กๆพูดอะไรไม่รู้งงเวลาเราล้างเราก็ล้างแค่ของที่เราใช้นะครับอะไรที่เราไม่ใช้เราก็ทิ้งไว้ให้คนอื่นมาล้างเอา เหมือนพูดเล่นแต่ว่าพูดจริงครับ อยากถ่ายมุมนี้อยากให้มันมีโต๊ะตรงนี้แล้วยืนถ่ายตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มัน ที่เดิมนี่แหละ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องล้างไหม แต่ว่าล้างไปแล้ว เลมอนเนด เรียบร้อย เสร็จแล้วแล้วก็เอาใส่นี่ เทลงไปเลยในหม้อทอดโอ้ เป็นคลิปที่ไม่มีความสวยงามอะไรเลย จัดมันหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไป180 องศา 10 นาที รอ วันนี้เป็นวันเดียวกันกับวันที่ลิซ่ามี stage ที่ inkigayo นะครับ เรายังไม่ได้ดูแต่ว่ามาแล้วเมื่อกี้ ตอนบ่ายสองครึ่งหรอประมาณบ่ายสองบ่ายสามมาแล้วตอนนี้กี่โมงไม่รู้แต่ว่าเรายังไม่ได้ดู ก็เดี๋ยวไปนั่งกินแล้วก็นั่งดูไปด้วยเผื่อว่ามีอะไรคุยอ้าว10 นาทีแล้วเป็นอย่างนี้เฮ้ย หน้าตาน่ากิน ปกติเราจะกลับด้านก่อนนะทุกคนแบบอีกสัก5 นาทีแต่ว่าอันนี้น่าจะกินได้แล้วนะ ก็กินเลยแล้วกันขี้เกียจรอแล้วโอ้ยหน้าตาน่ากินเดี๋ยวเราจะ ทำการนี่น้ำจิ้มละลายพอดีเลย นี่น้ำจิ้มพริกเผามาแล้วแล้วก็เรียบร้อยเราไปกินกัน โอเคมาแล้วทุกคนอาจจะต้อง นั่งแบบว่าย่อๆนิดนึง มา เพื่อให้คอมันไม่เลย โอเค ลูกชิ้นยืนกิน น้ำจิ้มพริกเผากับโค้กเข้ากันสุดๆ อันนี้เป็นเพลงมันนี่นี่ Dropping on You อร่อยมากๆแป๊บนึงนะไม่มีสมาธิ เดี๋ยวทำไมไม่เป็น HD อ่ะ มันไม่มีชัดๆหรอ ดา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  ไปแค่นี้แหละ ดอก อร่อยมากมากไม่ได้ acting อร่อยจริงๆถ้ามีผักนะ ชุดที่ไม่มีใน MV จ้ะ Burn,
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래.
burn, burn, burn.
난 네 갈증을 해소할 샴페인 Sip sip 나를 들이켜 그래도 저 높이 내 body 받들어 Want you to ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰 Say la listen love me la listen love me Call me la listen love me la listen love me
เราไม่เซอร์ไพรส์ชุดเพราะว่าเราเคยเห็นแล้ว เฮ้
Oh 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room Just say la listen love me la listen love me
เฮ้
Call me la listen love me la listen love me Oh 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker.
Speaker.
I said I can hear you, so you need to speak up.
I said I can so you need
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier.
put that shit on stereo, everyone else on very protected like a barrier, promise there's nothing scarier than if anybody coming for my man get a cat come up in my hand, bam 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 hit after hit the rocks in my wrist and I call him Flintstone
Promise there's nothing scarier than if anybody coming for my man. Gotta catch case, got up in my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세 상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰
ฟังบ่อยขนาดไหน หมาชอ
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me.
อ๋อ
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고
ตึ๊ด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 
The loudest in the room.
ฮูฮู
Just say la, listen, love me, la, listen, love me.
เฮ้
Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
อืมอืม
누구와도 비교 못해 그래봤자 you gon' still love me.
จะเปลี่ยนชุดไหมอ่ะ
You need some LALISA.
คาดหวังเอานะ
지금 너 의 두 눈 앞에 서 있는 내 이름을 기억해. Love you some LALISA. You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도
เปลี่ยนฉาก
거쳐 여기까지 went for the throat.
Dream the greatest all time and fantasy
새까만 핑크빛 왕관 belongs to we.
belong to we
Lalisa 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 하늘 위 당당해. Lalisa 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 저들은 날 원해.
Like
Lalisa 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 catch me if you can.
if you have
Lalisa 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 Lalisa. Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
ฮู อ๋อ สวย เอ้า มีสเตจเดียวใช่ไหมวันนี้ อร่อยอ่ะทุกคน น้ำจิ้มพริกเผา ทุกคนจะคิดว่ามันเผ็ดหรือเปล่ามันเป็นพริกเผาแบบเป็นพริกเผาจริงๆอ่ะ จริงๆมันไม่ได้เผ็ดมาก คือเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมาก มันเป็นเผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวนิดๆอร่อย อร่อยมากๆ มากๆ ตอนที่เรากินครั้งแรกอ่ะเราก็รู้สึกว่า โห ลิซ่าชอบกินแบบนี้จริงๆใช่ไหม มันแบบ ของแซ่บ แซ่บเลย นี่คือพริกเผาเลยนะทุกคน เผ็ดอยู่นะไม่ได้ว่า เมื่อกี้บอกไม่ค่อยเผ็ด เผ็ดอยู่ แต่มันเผ็ดที่กินได้ มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ด อย่างเงี้ย มันเผ็ดแบบเผ็ดออกหวาน อร่อย ถ้ามีผัก หรือใครที่จะไปซื้อมากินนะครับ ฝากนะครับ request ผัก ต้องมีผักด้วย อุ้ย ทำไมนั่งกินอะต้องยืนกินหรือเปล่า หั่นใส่ไฟนิดหน่อย ลูกชิ้นยืนกินที่นั่งกินประมาณ3นาทีเมื่อกี้ อันทุกคนจะดูเรากินจนจบเลยใช่ไหม แต่แอบเซ็งนะทุกคน สเตจไม่สวยเลยอ่ะ มันจะโดนด่าไหม ไม่ได้ว่าลิซ่า ว่าสเตจ มันไม่ค่อยสวยอ่ะ ไม่ค่อย มันไม่สวย สวยอย่างเดียวก็คือลิซ่า โอ้ <laughs> อาถรรพ์เหรอ อะไร โอ้ทุกคนอร่อยจริงๆ เราจะจบคลิปนี้ยังไงดีอ่ะ จบได้เลยก็ได้ทุกคน ใครที่ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ่ายให้คือให้ค่อยๆอีกรอบหนึ่ง เรากินกับน้ำโค้ก ที่มีน้ำแข็ง perfect match ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ใครที่เข้ามาดูเพราะว่าลูกชิ้นหรือเข้ามาดูเพราะว่าลิซ่าหรือเข้ามาดูเพราะเราหรือว่าเข้ามาดูเพราะอะไรก็ช่าง นี่มุมนี้แล้วกัน ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง AMNOTLION ให้ด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ เราทำจริงๆไม่โกหก ใครที่แบบว่าทอดกระทะเป็นอ่ะ เราว่าน่าจะอร่อยกว่านี้มากๆ ทอดน้ำมันอร่อยกว่าจริงๆด้วยทุกคน มันกรอบมาก เพื่อนทอดให้ ฟังเสียงนะ เพราะว่าที่ร้านเขาทอดน้ำมัน ทอดกระทะน้ำมันอ่ะ อันนี้เราทอดหม้อทอด อาจจะไม่ได้อร่อยเท่ามั้ง แต่แค่นี้ก็รู้สึกว่าอร่อยมากแล้ว เพราะว่าน้ำจิ้มอร่อยมากๆๆๆๆ ร้านเจ๊พงษ์ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย อ๋อ ใครที่อยากดูคอนเทนต์อะไร เพราะว่าเราก็เพิ่งทำ YouTube ก็ไม่รู้ว่าต้องทำคอนเทนต์อะไรเหมือนกัน ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับ รอ